อาริส
กินแต่อันนี้แหละ
อาริสกินเพื่ออะไร อาริส
ยามมันยามมันมันบ่ได้ซื้อมันก็ซื้อมันก็ซื้อโอ
ได้กินซุมื้อบ่แม่
โอวัลติน
อื้อ
ลางลางมื้อคันบ่ได้ซื้ออันนี้ก็ซื้อโอวัลตินก่อน ถ้าถ้าบ่ได้ซื้อ
เสริมแคลเซียม พอบ่นี่ ทำให้กระดูกแข็งแรงแม่ยายวันกินอารีน คอน
คือใส่น้ำน้อยแรงแท้
เอ้า ก็บอกว่าครึ่งแก้วเนาะ
บ่บ่ครึ่งจั่งซี้จ้ะ จ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว
เขาใส่น้ำร้อนติ มันสมแป้งหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเป็นเหมือนมีแป้งเยอะเกินไปเปล่า
เออคนคนให้มันแตก
มันหวานบ่มันเป็นรสชาติจืด
หวานคือกัน
ๆรสหวานบ่
หวานแน่อยู่แหละ หวานบ่แรง
ดม โอ้ยหอม ว้าวอูมามิ เป่าให้มันเย็นบ่
บ่ เย็นเองมัน ให้มันเย็นเองมัน
เอาพัดลมไหมเอาพัดลมบ่
บ่
เอาพัดลมให้มันเย็นกว่ามันสิเย็นมันจะได้กินง่ายดี
เย็น
ถ้าอยากกินเย็นไปใส่น้ำร้อนเฮ็ดหยังซั้น
เย็นจักหน่อยหนึ่งก็กิน บ่บ่เย็นแรงนะ เย็น ได้ส่ำหนึ่งส่ำหนึ่งก็กิน
อ่ะ
เอาวาง
ซิม
วางไว้
เป่า อูมามิ
อืมส่ำนี้ก็กินได้
กินได้อยู่มันบ่ร้อนแรงน้ำร้อน
หึ
มันบ่ร้อนแรง บ่ร้อนแรง ลวกคอแล้ว อ้าย ร้อนบ่
ร้อนส่ำใดส่ำหนึ่ง พอกินได้
Dan Zab U.